ปลากับมด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมธารน้ำใส มีปลาตัวหนึ่งชื่อว่า ปลามุก ปลามุกอาศัยเล่นอยู่ใต้ผืนน้ำใสสะอาด เจ้าปลามุกเป็นปลาที่ใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสัตว์น้ำตัวเล็กๆเสมอ ส่วนบนฝั่งลำธารนั้นก็มีมดดำตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าขยัน มันขยันหาอาหารและชอบเดินเล่นริมแม่น้ำเป็นประจำ วันหนึ่งอากาศร้อนจัดจนเจ้ามดขยันรู้สึกเหนื่อย มันจึงคิดอยากจะนั่งพักริมลำธาร ขณะกำลังนั่งยองๆ ขาเล็กๆก็ลงไปในน้ำ พลั้งพลาด เจ้ามดขยันเสียหลักตกไปในน้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้าจะจมน้ำแล้ว เจ้ามดขยันร้องตะโกนด้วยเสียงสั่น เจ้าปลานิลที่ว่ายอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงร้องจึงรีบว่ายเข้ามาใกล้ๆ ไม่ต้องกลัวนะเจ้ามด จับหลังข้าไว้ เจ้ามดขยันรีบเกาะหลังปลามุกไว้แน่น ปลามุกก็พาเจ้ามดว่ายเข้ามาใกล้ฝั่ง ก่อนจะช่วยผลักเจ้ามดขึ้นบนก้อนหินอย่างปลอดภัย ขอบใจเจ้ามากนะ ปลามุก ข้าติดหนี้บุญคุณของเจ้าเลยนะ เจ้ามดกล่าวด้วยความซาบซึ้งใจ ปลามุกก็ยิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไรเพื่อนรัก เพื่อนกันต้องช่วยเหลือกัน หลังจากนั้น เจ้ามดก็โบกมือลาและสัญญากับตนเองว่า ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสมันจะกลับมาตอบแทนบุญคุณเจ้าปลาให้ได้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ปลามุกกำลังว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆฝั่ง มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับคันเบ็ด และหย่อนเหยื่อลงไปในน้ำใกล้ๆตัวปลามุก และเตรียมจับปลามุกไปทำอาหาร เจ้ามดขยันที่แอบมองอยู่บนต้นไม้เห็นเหตุการณ์อยู่พอดี มันรีบวิ่งลงมาตามกิ่งไม้และกระโดดกัดขาของชาวบ้านเต็มแรง โอ๊ยโอ๊ย อะไรกัดข้าเนี่ย ชาวบ้านตกใจ เผลอปล่อยคันเบ็ดตกน้ำ ปลามุกเห็นโอกาสก็รีบว่ายน้ำหนีไปอย่างรวดเร็ว รอดพ้นจากการถูกจับไปในครั้งนั้น หลังจากเหตุการณ์สงบ ปลามุกก็แอบโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำ และตะโกนขอบใจเจ้ามดขยัน ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้ามด ถ้าไม่มีเจ้าวันนี้ข้าคงแย่แน่ๆ เจ้ามดขยันยิ้มกว้าง ไม่เป็นไรเพื่อนรัก คราวก่อนเจ้าช่วยข้าไว้ วันนี้ข้าก็เพียงแค่ตอบแทนบุญคุณเท่านั้นเอง นับตั้งแต่นั้นมา ปลานิล เจ้าปลามุกกับเจ้ามดขยันก็เป็นเพื่อนรักกัน คอยช่วยเหลือดูแลกันเสมอ และสอนสัตว์ตัวอื่นๆว่า เพื่อนแท้ย่อมไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบาก แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ผู้ที่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อถึงเวลาลำบาก ก็จะมีผู้หยิบยื่นน้ำใจตอบแทนกลับมาเสมอ ความมีน้ำใจและความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญ ทำให้เรามีเพื่อนดีๆ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์